สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพจเบาเบาเบาหวานค่ะหมอมนเจ้าของเพจนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของกลิ่นปากค่ะ เรื่องของกลิ่นปากไม่พึงประสงค์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่เดือดร้อนทุกๆคนนะคะ หมอคิดว่านอกจากตัวคุณนะคะ ทุกคนรอบข้างก็มีปัญหาด้วยนะคะ ในเรื่องของกลิ่นปากนะคะ ทุกคนนะคะอาจจะเคยเจอนะคะ คนที่ทานอาหารที่กลิ่นฉุนๆนะคะ ไม่ว่าจะกระเทียม หัวหอม สตอ ทุเรียน กิมจิ ของหมักของดองพวกนี้นะคะ ซึ่งทำให้กลิ่นคละคลุ้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กลิ่นนี้ก็จะเป็นหลังจากการทานนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงหรือว่าไม่เกินวันแน่นอนนะคะ วันถัดไปนะคะ ก็ควรจะไม่มีกลิ่นปากจากอาหารเหล่านี้แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังมีกลิ่นอยู่นะคะ อาจจะต้องเตือนเพื่อนแล้วล่ะค่ะว่ามีปัญหาโรคต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าที่ควรจะไปเช็คค่ะที่แรกนะคะที่ต้องสำรวจก็คือบริเวณช่องปากค่ะ เนื่องจากใกล้กับทางออกนะคะของกลิ่นมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรงฟันเป็นประจำนะคะ รวมถึงใช้ไม้ขัดฟันเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ เนื่องจากเวลาเราทานอาหารนะคะ แล้วก็เคี้ยวหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีเศษอาหารนะคะ ไปติดตามร่องฟันนะคะ หรือว่าระหว่างฟันสองซี่นะคะ หรือบางคนก็มีเหงือกนะคะที่ร่นแล้วก็ลึกลงไปนะคะทำให้เศษอาหารเนี่ยเข้าไปติดอยู่นะคะ การใช้ไม้ขัดฟันนะคะ ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องค่อยๆขัดนะคะ เอาเศษอาหารเหล่านั้นออกมานะคะ อย่าปล่อยให้ฟันคุณมีปัญหาเรื้อรังนะคะ จนกระทั่งเกิดกลิ่น หรือทำให้เกิดเหงือกอักเสบนะคะ เกิดการสะสมของแบคทีเรียภายในเหงือกและทำให้เกิดเชื้อโรคแล้วก็กลิ่นตามมาค่ะ ซึ่งหมอนะคะก็ยังแนะนำนะคะ ให้พบหมอฟันนะคะ เพื่อตรวจฟันนะคะ ว่าคุณแปรงฟันได้ดีไหมนะคะ แบบหมอนะคะ ก็ไปพบหมอฟันเป็นประจำเลยค่ะคุณสูบบุหรี่หรือว่าสูบสารเสพติดอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการสูบเหล่านี้นะคะ จะมีสารนิโคตินแล้วก็สารอื่นๆนะคะ ที่มาจากบุหรี่และควันเหล่านั้นนะคะ เขาจะไปแปะติดตามเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ไม่ใช่แค่เหงือกแค่ฟันนะคะ ไปถึงเนื้อเยื่อบริเวณลำคอเลยนะคะ ทำให้กลิ่นเนี่ยอยู่ติดได้นานนะคะ ถึงแม้จะเลิกสูบไปหลายเดือนแล้วก็ตามนะคะ ก็จะยังมีกลิ่นเหล่านี้อยู่นะคะ ก็แนะนำว่าควรจะเลิกสูบบุหรี่ค่ะมีภาวะปากแห้งคอแห้งค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เกิดตั้งแต่เรื่องของการติดเชื้อนะคะ การทานน้ำน้อยนะคะ ความเครียดนะคะ รวมถึงการใช้ยาบางตัวนะคะ ที่เจอบ่อยก็คือเป็นพวกยาลดน้ำมูกนะคะ ที่ทำให้คอแห้งปากแห้งระหว่างที่ทานได้นะคะ บางคนจะมีริมฝีปากแห้งร่วมด้วยนะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่าน้ำลายน้อยลง เหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดกลิ่นปากในช่วงนั้นนะคะ ก็แนะนำให้ทานน้ำบ่อยๆนะคะ หรือว่ากลั้วน้ำนะคะ จิบเรื่อยๆค่ะก็จะทำให้กลิ่นในช่องปากนะคะ ลดลงได้ค่ะ ข้อ 4 เป็นก้อนหินที่ทอนซิล มีทอนซิลมีก้อนหินได้ด้วยหรอได้ค่ะ ก็เวลาส่องเข้าไปในปากนะคะ บางคนเนี่ยทอนซิลเขาจะอยู่บริเวณด้านหลังของลำคอใช่ไหมคะ ในบางคนเนี่ยก็จะมีก้อนคล้ายๆก้อนหินเล็กๆนะคะ สีขาวๆนะคะ ไปแปะติดอยู่หรือว่าแอบอยู่ในซอกของทอนซิลซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ เจ้าหินตัวนี้นะคะ ก็เป็นการสะสมของน้ำลายแล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะคะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาแล้วหาไม่เจอนะคะ หมอแนะนำลองไปหาคุณหมอหูคอจมูกนะคะ ให้เขาส่องไปดูค่ะ ว่าบริเวณที่ทอนซิลของคุณนะคะ มี tonsil stone หรือว่าหินปูนนะคะ เกาะอยู่ที่บริเวณนี้หรือเปล่านะคะ แล้วคุณหมอสามารถคีบหรือว่ากำจัดออกให้ได้ค่ะอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอได้ก็คือไซนัสอักเสบเรื้อรังนะคะ อย่าเพิ่งข้ามข้อนี้ไปเพราะหลายๆคนไม่รู้ตัวค่ะ ไซนัสนะคะก็คือเป็นโพรงจมูกนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของจมูกนะคะ แล้วก็ใบหน้านะคะ ซึ่งเจ้าโพรงเหล่านี้นะคะ โดยปกตินะคะ มันก็จะเปิดโล่งแล้วก็ต่อกันนะคะ แต่ถ้ามีการอักเสบหรือมีการติดเชื้อนะคะ ก็จะมีสารคัดหลั่งแล้วก็แบคทีเรียต่างๆเนี่ยไปสะสมอยู่นะคะทำให้เกิดกลิ่นตามมาได้ด้วยนะคะ และหลายๆคนนะคะเป็นไซนัสเรื้อรังแบบอาการนะคะเป็นมานานแล้วจนกระทั่งชินนะคะ อย่างเช่นหมอถามว่ามีอาการแน่นจมูกไหมบางคนเนี่ยไม่รู้สึกตัวว่าจริงๆแน่นจมูกว่ารู้สึกว่าการหายใจตอนกลางคืนเนี่ยหายใจยากขึ้นนะคะ เป็นอาการหนึ่งของไซนัสนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นนะคะ อยู่บริเวณจมูกหรือว่าปากได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ทานอะไรนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์นะคะ หรือว่าหาหมอเฉพาะทางหูคอจมูกค่ะ สาเหตุต่อไปก็คือทางเดินอาหารของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลจากช่องปากพอสมควรนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางเดียวกันนะคะ มันต่อถึงกันค่ะ ปกติแล้วนะคะ ในกระเพาะนะคะกับตัวหลอดอาหารเราก็จะมี ประตูกั้นอยู่นะคะ แต่คนที่กินอาหารเยอะจนเกินไปนะคะ คนทั่วไปนี่แหละก็เป็นไปได้เหมือนกันแบบหมอนะ บางครั้งนะคะที่เรานัดกินอาหารกับเพื่อนนะคะ เราก็ทานเยอะผิดปกติ แล้วก็ทานดึกแถมกลับบ้านแล้วก็นอนเร็วอีกนะคะ ระยะเวลาในการย่อยมันก็น้อยลงนะคะ โดยเฉพาะกินอาหารที่เป็นกรด อาหารรสจัด อาหารที่มีความเปรี้ยวนะคะ พวกนี้นะคะก็จะรู้สึกเลยว่าอาหารมันแน่นๆจุกๆ หรือว่าไหลย้อนขึ้นมานะคะ ตรงบริเวณลำคอ หรือไหลย้อนขึ้นมาจนถึงกล่องเสียงทำให้เกิดอาการได้ บางคนรู้สึกแค่จุก บางคนรู้สึกแน่นๆ บางคนมีเกลือเปรี้ยวนะคะ บางคนมีเสียงแหบร่วมด้วย อาจจะไม่ได้มีอาการครบนะคะ แต่ถ้าสังเกตว่าเป็นหลังมื้ออาหาร เป็นเวลานอนลงเป็นเวลาหลังมื้ออาหารใหญ่ๆนะคะ อาจจะต้องระวังว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะ มาหาหมอให้ถูกนะคะ รักษาแล้วก็ปรับนิสัยนะคะ เรื่องกลิ่นในปากก็จะดีขึ้นค่ะ หรือคนไข้บางคนนะคะ มีการติดเชื้อตัวนี้อยู่ค่ะ เชื้อ H. pylori นะคะ เป็นเชื้อที่เจอได้นะคะในคนเอเชียนะคะ แล้วก็มักจะไม่ก่อให้เกิดอาการชัดเจนนะคะ แต่บางคนก็จะก่อให้เกิดอาการของกระเพาะอักเสบนะคะ หรือบางคนทำให้เกิดกลิ่นนะคะ ไม่พึงประสงค์จากตัวเชื้อนะคะทำให้เกิดกลิ่นอ่อนๆได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครสงสัยว่ามีกลิ่นแล้วไม่หายนะคะ ลองไปหาหมอทางเดินอาหารดูนะคะ เพื่อเทสเจ้าเชื้อตัวนี้เพื่อกำจัดเชื้อแล้วก็ลองรักษาดูค่ะ เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเรื่องของกลิ่นปากนะคะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะมันอาจจะบ่งบอกถึงโรคนะคะที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะถ้าเกิดเพื่อนคุณนะคะมีกลิ่นปากที่รุนแรงนะคะผิดปกตินะคะอาจจะลองส่งคลิปนี้แชร์เข้าไปในออฟฟิศนะคะหรือว่าเอาไปให้เพื่อนคุณก็ได้นะคะเพื่อแสดงความห่วงใยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่สนใจความรู้ดีๆแบบนี้นะคะฟังง่ายๆนะคะลองกดติดตามช่องหมอไว้นะคะจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะสวัสดีค่ะ